สวัสดีค่ะ วันนี้เรา เอ เอ็ม ที นะคะ เราจะพาไปชมบรรยากาศการปล่อยรถนะคะ Vibromax นะคะ เป็นรถบดสองเปลือกนะคะ ลูกค้าชื่อคุณเกมนะ มาจากใต้นะคะ อันนี้ทีมงานเขามารับรถกลับแล้วนะคะ ลูกค้ายกรถกลับเลยนะคะ สวยๆนะคะ สวยๆ เดี๋ยวให้แอดมินลองชมรถรอบคันก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะคะ สนใจเครื่องจักรนะคะ ที่สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาดีๆนะคะ เรามีรองรับให้เลือกหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมคโครรถเกรดแล้วก็มีอื่นๆรวมถึงรถบรรทุกนะคะ ยังไงก็เราฝากติดตามเราด้วยนะคะ เอ เอ็ม ที รถบรรทุกนะคะ หรือถ้าช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านล่างนะคะ ยังไงก็ เราขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ